เวิร์กช็อป Web Photo Gallery วิธีการนี้ก็เป็นการสร้างอัลบั้มภาพ ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของเว็บเพจ โดยจะมีการลิงก์จากภาพตัวอย่างเพื่อไปเปิดภาพใหญ่ และนอกจากจะใช้สร้างอัลบั้มเพื่อเก็บไว้ดูเองแล้ว ยังสามารถนำไปเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตได้เช่นกันค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้คุณไปที่คำสั่งไฟล์ เลือก Automate และเลือก Web Photo Gallery ก็จะปรากฏ Dialog Box Web Photo Gallery ขึ้นมา จากนั้นก็ให้เลือกลักษณะของเว็บเพจที่จะสร้างในช่องสไตล์ โดยดูตัวอย่างจากภาพทางขวามือค่ะ ซึ่งก็มีรูปแบบให้เราเลือกมากมาย ต่อไปก็ให้ไปที่การเลือก option เพิ่มเติมสำหรับเว็บเพจ โดยที่ช่องอีเมล ก็ให้ระบุอีเมล address สำหรับแสดงบนเว็บเพจ และที่ช่อง extension ก็ให้เลือกนามสกุลของไฟล์ จะเป็นแบบ HTML หรือว่า HTML ก็ได้ค่ะ ที่ Option Folder ก็ให้ระบุโฟลเดอร์ที่คุณจัดเก็บไฟล์รูปต้นฉบับ โดยให้คลิกที่ปุ่ม Browse แล้วเลือกจาก Dialog Box Browse for Folder ชื่อโฟลเดอร์ที่คุณเลือกมาก็จะปรากฏทางด้านขวาของปุ่ม และถ้าคลิกเลือก Include on Subfolder ก็เป็นการให้ใช้รูปที่อยู่ในโฟลเดอร์ย่อยของโฟลเดอร์ที่ระบุด้วยค่ะ และที่ปุ่ม Destination ก็ให้ระบุโฟลเดอร์ที่จะใช้จัดเก็บเว็บเพจหรือว่าไฟล์รูปภาพผลลัพธ์ จากนั้นในช่อง Options คุณก็สามารถเลือกโหมด Option ต่างๆ ซึ่งก็มีดังนี้ค่ะ โหมด Banner ก็ใช้กำหนดข้อความที่แสดงบนเว็บเพจ โดยเลือกใส่ค่าต่างๆ ในช่องที่กำหนดให้ด้านล่าง ตัวอย่างเช่น ที่ช่อง Site Name ก็ให้ใส่ชื่อเว็บไซต์ลงไปค่ะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถเลือกแบบตัวอักษรและขนาดของตัวอักษรได้ หมวดต่อไปก็คือ หมวด Large Image ก็ใช้สำหรับกำหนดขนาดและคุณภาพของภาพขนาดใหญ่ รวมทั้งข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่จะแสดงบนเว็บเพจ ตัวอย่างเช่น สามารถกำหนดให้ได้ว่าให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปภาพได้หรือไม่ โดยการคลิกที่ช่อง Resize Image หรือถ้าต้องการให้ใส่ขอบของภาพ ก็ให้คลิกที่ช่อง Border Size ค่ะ หมวดต่อไปก็คือ หมวด Thumbnails ก็เป็นการกำหนดขนาดและคุณภาพของภาพตัวอย่างขนาดเล็ก รวมทั้งข้อมูลอื่นที่เกี่ยวข้อง หมวดต่อไปก็คือ หมวด Custom Color ก็ใช้สำหรับกำหนดสีขององค์ประกอบต่างๆ บนเว็บเพจ ไม่ว่าจะเป็นสีพื้นของเว็บ หรือจะเป็นสีพื้นของข้อความหัวข้อที่เป็นชื่อเว็บ หรือว่าแบนเนอร์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถกำหนดสีของเทคตัวอักษร หรือว่าจะเป็นสีของลิงก์เราก็สามารถระบุสีได้เช่นกันค่ะ หมวดต่อไปก็คือหมวด Security ก็ใช้สำหรับกำหนดข้อความที่จะพิมพ์ซ้อนบนภาพขนาดใหญ่เพื่อป้องกันผู้อื่น Copy ไปใช้ โดยถ้าเราคลิกเลือก No None ก็แสดงว่าไม่มีการตั้งค่า Security และเมื่อกำหนดค่าต่างๆ ตามความต้องการแล้วก็ให้คลิกโอเคค่ะ ให้รอสักครู่นะคะ เพื่อโปรแกรมจะทำการประมวลผลภาพทั้งหมด ค่ะ และนี่ก็คือผลสำเร็จของ เว็บ Photo Gallery ที่เราได้สร้างขึ้นมาค่ะ จะเห็นว่าจะมีชื่อเว็บไซต์ที่เรากำหนดไว้ และมีอีเมล address นอกจากนี้ก็ยังมี ภาพใหญ่ โดยที่เรามีภาพย่อยๆ ให้เลือกอีกมากมายค่ะ ที่ด้านล่างนี้ เราก็สามารถคลิกเลือกภาพเล็กเพื่อให้โชว์เป็นภาพใหญ่ขึ้นมาได้ค่ะ